ไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทย สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสุรินทร์เดือดตั้งแต่เช้ากัมพูชายิงปืน M21 เข้าใส่ทหารไทยที่บริเวณช่องปลดต่างอำเภอกาบเชิงตั้งแต่เวลาประมาณ 4:30 จากนั้นทางฝั่งไทยก็ได้ใช้ปืนใหญ่ยิงตอบโต้กลับไปก่อนที่แนวรบจะขยายวงกว้างตามแนวมายังพื้นที่บริเวณใกล้ปราสาทตาควายเนิน350ช่องกลางและปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักก็มีการปะทะกันอย่างหนักทั้งสองฝ่ายอย่างต่อเนื่องโดยกัมพูชาได้ใช้จรวด BM21 ยิงเข้าใส่พื้นที่ชายแดนที่มีการสู้รบกับทหารมีรายงานว่ากระสุน BM21 ของกัมพูชาตกเข้าไปในสวนยางพาราของชาวบ้านใกล้บ้านไทยสันติสุขและไทยนิยมพัฒนานอกจากนี้ยังมีรายงานว่าทหารบาดเจ็บ3นายที่บริเวณช่องปลดต่างแต่ยังไม่พบความเสียหายบ้านเรือนประชาชนและไม่มีผู้เสียชีวิตล่าสุดทหารไทยเสียชีวิตเพิ่มอีก1นายระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลส่วนสถานการณ์ชายแดนด้านอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ก็พบทหารกัมพูชาตั้งปืนใหญ่จรวดหลายลำกล้อง BM21 บริเวณพื้นที่ตรงข้ามช่องกลางหันกระบอกปืนเล็งพิกัดเข้ามาทางฝั่งไทยจึงได้มีการแจ้งเตือนผู้นำหมู่บ้านที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงให้เข้าบังเกอร์หลบภัยตลอดเวลาเพื่อความปลอดภัยบรรยากาศช่วงค่ำก็ชุดชรบแบ่งกำลังออกตรวจสอบดูแลความเรียบร้อยให้กับชาวบ้านที่อพยพไปอยู่ศูนย์พักพิงโดยมีการออกตรวจทุก2ชั่วโมงท่ามกลางเสียงปืนใหญ่ของไทยที่ยังกดดันแนวรบตามหลักยุทธวิธีทางทหารอย่างต่อเนื่อง ที่วัดป่าอัมพวันได้รับตัวยายวัย103ปีชาวอำเภอบ้านกรวดเข้ามาที่ศูนย์พักพิงเพิ่มเติมหลังจากเจ้าตัวไม่ยอมออกจากบ้านสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ต้องพาตัวมาเพื่อความปลอดภัยถือว่าเป็นผู้อพยพที่มีอายุมากที่สุดและทางวัดก็ได้เปิดรับผู้อพยพจากชายแดนเพิ่มเน้นผู้ป่วยติดเตียงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนและก็เกิดความเศร้ากลางศูนย์อพยพหลังมีผู้เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวเป็นรายที่2ขณะที่ผู้บริหารสำนักงานประกันสังคมสาขานางรองจังหวัดบุรีรัมย์ก็เดินทางมาเยี่ยมศูนย์พักพิงทำความเข้าใจแนะนำให้ผู้อพยพได้ทราบว่าหากใครมีโรคประจำตัวทางศูนย์ก็จะหายาหรือหมอมารักษาถึงที่ส่วนผู้ที่ทำงานกับโรงงานหรือบริษัทที่อยู่ในระบบประกันสังคมก็จะได้รับความช่วยเหลือจากประกันสังคมจ่ายค่าแรงให้ 50% ของค่าจ้างระหว่างที่อพยพ ขณะที่โรงเรียนใกล้สนามบินก็ต้องสั่งปิดด่วนชาวบ้านอพยพหนีจากกองทัพภาคที่2ระบุทหารเขมรจะเปิดฉากยิงใส่ไทยในหลายพื้นที่และปรากฏชื่อพื้นที่ที่อยู่ห่างจากจุดเฝ้าระวังด้วยจำเป็นต้องปิดโรงเรียนตามคำเตือนล่าสุดเขมรก็พุ่งเป้าพลเรือนยิงปืนใหญ่เข้ามาหลายลูกเฉพาะหมู่บ้านเดียวโดนไป5ลูกโชคดีไม่ตกใส่บ้านเรือนผู้ใหญ่บ้านประกาศชาวบ้านที่ยังไม่ได้อพยพให้เข้าหลุมหลบภัยผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่บ้านว่าหมู่7จุดที่ผู้นำแจ้งว่าลูกจรวดตกในพื้นที่พบบริเวณที่นาของชาวบ้านเป็นหลุมดินขนาดใหญ่และพบสะเก็ดระเบิดกระเด็นไปโดนต้นไม้บริเวณโดยรอบอย่างเห็นได้ชัดคาดว่าในหมู่บ้านมีลูกจรวดมาตกใส่ประมาณ5ลูกแต่ค้นพบ2ลูกยังไม่พบชนิดของจรวด บรรยากาศภายในศูนย์อพยพแห่งหนึ่งตัวเมืองจังหวัดสระแก้วตึงเครียดขณะที่ประชาชนจากพื้นที่ชายแดนถูกลำเลียงเข้ามาพักอย่างต่อเนื่อง หลังสถานการณ์ปะทะบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาทวีความรุนแรงเป็นระยะ หนึ่งในผู้อพยพบอกว่าตั้งแต่เช้าเก็บเสื้อผ้ารอการเคลื่อนย้ายแล้ว แต่ไม่นาน หลังจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาติดกันหลายนัด พร้อมกับเสียงประกาศจากผู้นำชุมชนให้เร่งอพยพ ทำให้ตกใจคว้าเสื้อผ้าและของใช้ที่หยิบมาได้รีบหนีออกจากพื้นที่ทันที อยากจะฝากกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคนที่อยู่แนวหน้า อยากให้เรื่องนี้มันจบเร็วๆ ถ้าบ้านจะพังก็ให้มันพังไป ขอให้ชีวิตพวกเราปลอดภัยและสถานการณ์สงบเสียที จะได้กลับมาทำมาหากินอย่างปกติ คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชัยภูมิเชิญผู้สมัครนายกอบต.ผู้สมัครสมาชิกอบต.ตลอดจนผู้ช่วยผู้สมัครและสื่อมวลชนร่วมรับทราบระเบียบการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมที่สำคัญเพื่อประโยชน์ของผู้สมัครเอง อย่างไรก็ตามมีข้อมูลทางลับจากทีมอาสาสมัครชุดสืบสวนสอบสวนที่กระจายอยู่ตามหมู่บ้านว่ามีผู้สมัครหลายรายมีพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงในการกระทำผิดพรบเลือกตั้งทั้งที่มีเจตนาและรู้เท่าไม่ถึงการ ปลัดอำเภอบางละมุงนำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุงและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางละมุงบุกจับบ่อนลักลอบเล่นพนันตีไก่ชนเดิมพันที่สนามคัดไก่ชมรมบ้านหัวทุ่งภายในชุมชนหัวทุ่งหมู่ 6 ควบคุมตัวผู้กระทำผิดลักลอบเล่นการพนันตีไก่ชนได้ทั้งหมด 22 ราย พร้อมของกลางเป็นสังเวียนตีไก่อุปกรณ์สำหรับดูแลไก่ชนและไก่ชนจำนวน 4 ตัวพร้อมสมุดจดคู่ตีเมื่อเจ้าหน้าที่ลงจากรถเพื่อบุกเข้าจู่โจมเหล่าเซียนพนันไก่ชนสวมวิญญาณนักวิ่งพากันเตลิดไปคนละทิศคนละทางบางรายถึงขั้นยอมเจ็บตัวพุ่งทะลุตะข่ายลวดแล้วพากันวิ่งหนีอย่างโอลหม่านเข้าป่าบ้างลงน้ำบ้างโดยมีเจ้าหน้าที่ไล่ติดตามและควบคุมตัวมาได้ ประธานกตตรสภ.สำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการพร้อมผู้บริหารและข้าราชการตำรวจสภ.สำโรงเหนือร่วมประชุมขับเคลื่อนนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารงานตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อความเข้มแข็งในชุมชนและลดช่องว่างระหว่างประชาชนกับข้าราชการตำรวจโดยมีวาระประชุมที่สำคัญ 5 วาระด้วยกัน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเสียชีวิต 2 ราย สอบสวนยอมรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุลงมือทำร้ายจริงเพราะถูกทั้งสองคนลวนลามจนเกิดความโมโหหลังจากนั้นก็หยิบกระเป๋าสีน้ำตาลที่วางอยู่บนพื้นภายในกระท่อมและขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปที่สวนยางพาราแห่งหนึ่งก่อนที่จะขี่ต่อไปหาเพื่อนเพื่อซื้อยาบ้าจำนวน 100 เม็ดในราคา 2,000 บาทจ่ายด้วยเงินสดเพื่อนำไปเสพด้วยกัน ศาลอาญานัดฟังคำพิพากษาคดีดำที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญา 5 เป็นโจทยื่นฟ้องนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเป็นจำเลยในความผิดฐานหมิ่นประมาทกรณีที่พันตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษมผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 1ในขณะนั้นเป็นรองหัวหน้าคณะทำงานสืบสวนสอบสวนคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทธิดาหรือแตงโมดารานักแสดงชื่อดัง ยื่นฟ้องนายอัจฉริยะ ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหลายครั้งและจัดแถลงข่าวกล่าวหาในทำนองว่าคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน บิดเบือนพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงในคดีการเสียชีวิต ศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่ากรณีช่วงที่เกิดเหตุแตงโมตกจากเรือโจทก์เป็นรองหัวหน้าคณะทำงานสืบสวนสอบสวนในคดีดังกล่าว ส่วนจำเลยเป็นประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ก็ได้เข้ามาตรวจสอบและวิพากษ์วิจารณ์ตีรวมถึงการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหลายครั้ง การที่จำเลยไม่ได้พูดชื่อจริงของโจทก์ออกมาตามตรง แต่พูดถึงตำแหน่งและตัวย่อของชื่อเล่น ซึ่งในคณะทำงานหรือองค์กรตำรวจก็มีโจทก์แต่เพียงผู้เดียว ถ้อยคำของจำเลยทำให้เข้าใจได้ว่าโจทก์รวมอยู่ในกลุ่มคณะพนักงานสอบสวน ที่มีการช่วยเหลือบิดเบือนการทำคดี จำเลยได้นำเรื่องคดีดังกล่าวเข้าไปร้องให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ รับพิจารณาเป็นคดีโดยภายหลังกรมสอบสวนคดีพิเศษ ก็ได้ออกมาระบุว่าคดีดังกล่าวมีแนวโน้มที่ถูกบิดเบือนหลักฐาน ดังนั้นการกระทำของจำเลยจึงเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต พิพากษายกฟ้อง ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต